เออ เออ เออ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  สับเพลงมันเตนอนโตโต้เลย ไปลองทำมาโซโล่เลยที่ได้โซโล่ น้อยลืมเทียบแจ็คเลยกู ทำอะไรโซโล่กับตีนโซโล่กับตีน หวัดดีนะครับน้องๆไม่รู้น้องน้อยน้องแต่พอกูเป็นเลย สบายดีกันหรือเปล่าตามเลยพี่พี่ใช่ แล้วถ้าก็ไม่บายก็นั่งตั้งน้ำกลางอยู่ร้อยแล้วเออชิงนะ นะครับก่อนฟังผลงานเพลงแรกฟังเพลงสุดท้ายกันเลยนะครับเดี๋ยวก่อนแต่น้อยเลิกเลย แม่เอ้ยแม่ยังไม่ทีสิบสองทีแต่เดี๋ยวใช้ทีสิบสองพอได้เลิกแล้วก็แกบนกันลั่งเที่ยงคืนเอาอันนี้เออ เอาได้ได้ได้มึงร้องเพลงไรเต็งกูจักเพลงแต่เดี๋ยวใช้ มึงเคยควังไม้คอยน้องทิพช่องเดือนก็ให้โชคเราเด้ คอยน้องทิพช่องเดือนเออแล้วกูร้องทักเพลงกันของกูนี่คอยงานทิพช่องเดือนโอ้ อาจารย์ได้คอยงานไงถึงมึงเชื่อไหมว่าสองปีที่ผ่านมา โบเราศิลปินพื้นบ้านไม่ว่าจะเป็นนั่งรุงโนราไม่ว่าจะเป็นนักดนตรี ต้องมาบอบช้ำเพราะว่าโควิดนี่แหละเออ โน่ลูกโคนั่งบางคนไม่ได้กินว่างั้นเดี๋ยวใกล้หมูกันอยู่ก็ยังเออโอ้นั่งจังบางคนไม่ได้ทำไรกินว่างั้นก็ใกล้เก่งอยู่ก็ยังเออ ปกติไม่ใช่เก่งเพื่อนนี่ทำใกล้ได้พลือ นะบ่าวพริกนะมึงก็ดี เออ บางคนจะใกล้หมูแดดเดียวก็ยังบางคน ไม่ได้ใกล้ได้ใกล้น้ำพริกกากหมูก็ยัง แกน้อยนั่งแต่แต่ป่ายม นั่นเออ กูเชื่อไล่คุบม้วนนึกคิดว่า เออบางคนไม่ได้ใกล้ได้ใกล้ยาลมก็ยังฮันเออ รุย ฮันเออ โอ้มือกลองกูไอ้บีดว่างั้นไม่ไม่ก็ไม่ไปใกล้เลยแล้วนะใกล้ได้บีดใกล้บุงใกล้บุง นกชิงมึงไงกะ เออ จนนี่ว่างั้นบอกตรงๆบ่เราทิศละพินบางคนไม่ได้ไล่กินแล้วกินกันลกดุมก็ยังหันเออชักเพลงให้พี่น้องในกว้างกับคอยงานจิบช่องเดือนแต่ว่าเดี๋ยวก่อนร้องเพลงนี้กูไปหมึกลาวก่อนโซโล่โซโล่ หมึกลาวหม้อเพลที่หม้อเพลเสือลาวไม้เลย เฮ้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  โซโล่โซโล่ สิ้นเดือนเก้าและเข้าเดือนตุลายันพฤศจิการอมาเกือบปี วันเพ็ญแล้วก็ไม่มี งานทุกๆปีเล่นงานลอยกระทงผมยัง ตั้งมั่นจนธันวาผ่านเราก็เริ่มปลง เจ้าภาพคงหลง รับรำวงนั่งคงไม่โทร มา โซโล่ เฮ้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  ลอยเว้ยลอยเว้ย เฮ้ย เด็ดแม่ไม่เตงงั้นตนเต้นไม่ทุ่มแก อย่าขึ้นนะเตงอย่าขึ้นน่าว่าไม่ร้อนเลยกูแค่เดียวจังอู้ อย่าขึ้นอย่าขึ้น ไอ้โน่นน้อยใช่มึงบอกแม่ครัวกันใกล้ครูต้อยครูต้อย ใช่นั่งเลือกแต่อุ่นแกงไงบนนั่งเหลาตั้งเหลว ปลาไม่แตกเหลือตั้งแต่คิดว่า งานวัดงานว่าไม่ต้องอันเออก่อนกินงานเดินดู อย่าขึ้นอย่าขึ้นว่าแค่เดียวดิฮือ แคนแคนนะก็เลยนั่งเหลาเอ้าหนึ่งสองสามอึบหนึ่งสองสามอึบเอ้าหนึ่งสองสามอึบหนึ่งสองสามอึบเออ ไอ้ไรวะ เออว่ากำนั่นเล็กตำว่าชัวล้นไว้ตรงนี้รักทัวแล้ว โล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  ต้องหลีกทางให้เธอเธอมันสิบเอ็ดรอดอ มือกลองก็จังหวัดสามชามาเลยที่ ตรงเตงตรงเตงละมันหน่อยตรงเตงตรงเตง ตรงเตงตรงเตงมันหน่อยตรงเตงตรงเตงมันเป็นยิกยิกยักยักมันเป็นคอดคอดแคทแคทมันเป็นยมยมยอมยอมยิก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 คอดแคทคอดแคทยิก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 ไม่โกนก็ตั้งตอนไม่โกนก็ตั้งตอนไม่โกนก็ตั้งตอนเหยียดแหม่มไปหูบาตายโอ้ ไอ้เตียงนี่แหละจำทุนโยบาจริงกี่วะแม่เอ้ยแม่ ไม่นึกเดียวว่าเจ้าภาพที่ส่งเล่าไม้เบอร์ก้องแต่แม่เนี่ยบาอยู่จริงมั้งกี่วะ เมาใกล้จะผ่านอยู่แล้ว
เออพี่นุ้ยพี่เท่งครับผมเข้าใจแล้วนะผมมีแผนการใหม่แล้ว
นี่หมายความมาน้องมีแผนการไหม
ถูกต้อง พอดีว่าผมจำได้ผม นำเรือสปีดโบ๊ทมาด้วยเนี่ย
เออเจ้าชายพาเรือสปีดโบ๊ทมากันจอดอยู่ที่ริมเลนู้
ถูกต้องครับ เราจะชวนน้องหญิงละอองฟ้าไปเที่ยวทางทะเลสักเจ็ดแปดวัน
อ๋อไปเที่ยวเล
ถูกต้องครับ ถือว่านี่ก็ใกล้ถึงวาเลนไทน์แล้วด้วยเนี่ยนะ คุณจะเกิดความรักขึ้นมาบ้างก็ไม่มากก็น้อย
อ๋อได้จ้ะปะนั้น เราไปกันกี่คน
ก็ไปกันเนี่ยทั้งหมดเนี่ย มีผมมีพี่นุ้ยพี่เท่งพี่เนยแล้วก็น้องหญิง
อ๋อ อันนึงไอ้เตงจ้องนู่นนุยซ้าไม่เหนื่อยเจ้เจ้าใจ ห้าเจ้ายิ่ง เรือสปีดโบ๊ท ห้าคนบนเรือกูว่าได้ชู้ลาวเรื่องนี้กูว่า ห้าคนบนเรือ เออ นกชิง
นะแต่ว่าการเดินทางครั้งนี้เราต้องไปขออนุญาตเด็ดพ่อเด็ดแม่เขาก่อน
เออไปขออนุญาตเด็ดลุงเด็ดป้าก่อนครับนะเพราะว่าลูกก็มีพ่อมีแม่ไปลูกเจ้าก็ไปเที่ยวนี่ไม่ได้ต้องไปขออนุญาตให้เรียบร้อย
ถูกต้องครับถ้างั้นเดินทางไปขออนุญาตเด็ดลุงเด็ดป้า
อ่าไปไปไปเดินเดินเดินทางเดินทาง อ่าไปไปไปเดินทางกูไปกันเออไปพร้อมๆกันเลยอ่ะเออเดี๋ยวเรียกกันไอ้นกกู ไปสปีดโบ๊ทไปเลย
งอปลึกจ้าจัดจึงชวน งอนี่เรียกว่าตั้งสามปี งอปรึกษาชัดจึงชวนตั้งสามปี จอรีทูลความ ตามที่ไม่ปรารถนา เพื่อจะได้แนบชิดกับราธิดาออกก็ตั้งเจ้าคว้า งอตอนที่ไปหาเจ้าธานี งอจะก็ตั้งเจ้าคว้า งอตอนที่ไปหาเจ้าธานี ที่นี่ คือนครป้อมปราการ องค์ราชาอภัยนุราชพระนางเจ้าวาสนาเป็นผู้ปกครองนครแห่งนี้ ทั้งสองพระองค์ จะมีเรื่องสนทนาเรื่องใดสาระใดติดตามชมนิยายเราต่อมาสิครับ ก็จะขอกล่าวสองราชาหน้าบัลลังก์ มีความหวังอภิเษกงอเรียกว่าเป็นเอกองค์ ให้ทั้งสองบ้านเมืองรุ่งเรืองสีเป็นสุวรรณปัตตภี งอนี่เรียกว่าตีสูงส่ง ฉันกลัวว่าราธิดาไม่ตกลง เพราะอนงไม่เคยจองมองว่าดี งออันปรบมือกลางเดียว งอพระองค์เออคงไม่ดัง ให้กลุ่มใจ
ตายแหละกู เฮ้ยกลุ้มใจกลุ้มใจแม่มันนะกลุ้มใจกลุ้มใจ กลุ้มใจอย่างไรจะหลาวะ กลุ้มใจอย่างไรเตันบอกมาที่พระองค์เตันบอกมาที่บอกฉันมาที่ไม่กลุ้มใจเปลือหนู นูล้านแซงมาดมาอยู่บ้านเมืองเราสองปีแล้วนูคิดมาจีบลูกสาวเราแต่ว่าลูกสาวเราไม่สนใจไม่โรยตำปลือดีเด้พระนางเออ ฉันก็ใจตายเลยพระองค์เออแต่ลูกสาวเราไม่สนใจเลย นูใกล้เดินมาเป็นยานแล้วใกล้ลาวเดินมาเป็นยาน อ๋อนึกว่าใกล้กันแล้วเจ้าใจแซงมาด นูมากับนายทหารไล่คน เออออกปากสักเดียวที่แม่มัน ว่าเพื่อไปตีเตียงนอนจ้านั้น ไปตีเตียงนอนแล้วก็ยกม่อนขึ้นนะตั้งอยู่ใต้ม่อนเซ่ใบเอาไม้หมดเลย ใบห้าร้อยถมดิอ๋อ เจ้าเมืองได้แต่กินถมอยู่เลย เดี๋ยวเอาให้กล่าวเดียว เชิญทางนี้หลกแจ้งมาเชิญทางนี้เชิญทางนี้มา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 ทางนี้หลกมาทางนี้มา เออถวายบังคมไปกับเด็ดลุงถวายบังคมไปกะอืมนี่มาปันพลือตุราเลย คือว่าอย่างนี้พี่กะ คือก้ากระหม่อมมาอยู่ที่นี่บ้านเมืองของเด็ดลุงเด็ดป้าเนี่ยสองปีเข้าไปแล้ว อยากจะมาเป็นแฟนกับน้องหญิงอาหารโตกแล้วรู้แล้วแต่ว่าลูกเรามันไม่สนใจจำพลือก้ากระหม่อมมีวิธีการไหมกะมีวิธีการเลยอะลูก ก้ากระหม่อมจะชวนน้องหญิงละอองฟ้าไปเที่ยวทางทะเลสักเจ็ดแปดวัน ไปทางทะเลเจ็ดแปดวันถูกต้อง ไปกับเรือรบทุกโกไทยนู้ไม่ได้ ผมพาเรือมาแล้วอ๋อนี่พาเรือมากันเรืออะไรลูกเรือสปีดโบ๊ทเหมือนกันแล้วทีนี้ เรือสปีดโบ๊ทเออถูกต้องครับ อ๋อนี่พาลูกสาวเราไปเที่ยวซ่องต่อซ่องลุงไม่ให้ไป ไม่ใช่ครับผมพาทหารไปด้วย แต่อ่านกี่คน สามคน นี่จ้องนูจ้ามห้าคนบนเรือว่าได้โจ้แล้วเรื่องนี้กูวะ นี่ไม่ความไว้ป้าลูกสาวฉันไปเที่ยวทางทะเลถูกต้องครับนี่ก็ใกล้ถึงวันวาเลนไทน์แล้วด้วยนะ ได้ไหมเด็ดลุงได้ไม่มีปัญหา แม้มันบอกลูกที่ว่าไปเที่ยวทางทะเลกับเจ้ากว่าใจแจ้งมาดเข้าใจไหมเข้าใจพี่คะเออดับป้ายดับป้ายลูกกันเข้าใจไหมเออวันนี้พร้อมแล้วขึ้นเรือวันนี้เลยไปกับเรือสปีดโบ๊ทได้พี่คะมั่มผีแต่ฉันบอกลูกไอ้ค่ะเออ นั่นนั่นนั่นทหารไปกี่คน มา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 ไอ้มาแนะนำตัวจากอีกได้พี่ครับเออพี่นุ้ยพี่เท่งพี่เหนื่อยครับมาทางนี้ครับรายงานตัวครับมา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 โบเรามามา มารายงานตัวรายงานตัวบุกเข้าไปคนที่หนึ่งแพนกวิน บุกเข้าไปคนที่สองไผ่ดาวดิน บุกเข้าไปคนที่สามไม่ระยอง พวกเราคือสามเกลอหัวขาดหัวขวดอะไรไม่ใช่หัวขาด บ้าจริงคิดว่า เออตะไว้บังคมบายกะเออวัดดีวัดดีเออตะไว้บังคมบายกะเออวัดดีวัดดีนมัสการบายกะ นมัสการได้ไม่เจ็บพระก็ได้มาเพื่อตะไว้บังคมอ๋อตะไว้บังคมบายกะเออ นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเจอได้กันมั่งจำปาจักอิด นี่คนนี้เจอได้ผมเจอนุยครับ เจอได้ก็เจอนุย นุยตัวเดียวมากับมีนูกัน แสดงว่าเจอหนุ่ยนูไอ้นั่นโตแก่โตดกับ ไม่รู้ว่าเจอว่าเบอร์แล้ว เจอไรอ่ะนู่นนุยครับอ๋อนู่นนุย และคนลั่งกันเจอไรอ่ะผมเจอเถงครับ เจอเถงเออเจอเถงครับ เจอจันจังนะมึงนะจันแต่เติบกับไม่ต้องบอกก็แล้ว บอกก็กันว่าจันแต่เติบ คนลั่งชุดนู่นเจอไรอ่ะผมเหนื่อยครับ เหนื่อยกับไปกินนู่นก้าวในครัวรุยมด ไม่จ่ายกับผมนี่เหนื่อยครับเอออันเลยไปกินนะแม่ครัวต่อยตำไม่ให้แล้ว วายพี่นี่มันเจอไอ้หนูเหนื่อยนี่ครับ อ๋อเจอไอ้หนูเหนื่อยไงแม่ผมเหนื่อยผมเหนื่อยอยู่ที่ยัดแม่ลุงอยู่ที่กูอะ อ๋อเจอไอ้หนูเหนื่อยกับผมหนูเหนื่อยครับ อ๋อถึงบอกนี้ก่อนมาเป็นทหารทำอาชีพไรกันมั้งอ่ะ อ่าผมก่อนเป็นทหารผมเป็นพยาบาลครับ ยั่งกันพยาบาลผู้ชายยั่งครับไม่ใช่ตามหม้อเพลเลย ก็เรียกว่าบุรุษพยาบาลครับอ๋อบุรุษพยาบาล โอ้จะได้จะได้แล้วนายเตียงทำอาชีพไรมาก่อนก่อนมาเป็นทหารอ่าผมก็เป็นพยาบาลเหมือนไอ้โน่นุยครับ โรงพยาบาลไหนโรงพยาบาลควนนุ่นครับ เป็นมากี่ปีสองปีครับ แล้วนายนู่นเหนื่อยและก่อนมาเป็นทหารทำไรมาก่อน เออผมได้กับพยาบาลครับโอ้ โรงพยาบาลน้อยโรงพยาบาลควนนุ่นครับ ตายมาสองปีครับแต่ว่าไม่รู้ว่ากี่ตีครับโอ้บอกบอกเขา เราก็ตามสักอีกที่ว่า วันนี้แน่ๆก็มาเล่นงานแก้บนให้กับคุณหมอ เราก็ตามสักอีกว่าพยาบาลนี่กำนึงกำนึงถึงเรื่องอะไรมากที่สุด ความสะอาดครับ ถ้าว่านายโน่นุยต้องการที่จะฉีดยาคนไข้นี่ อันดับแรกต้องป้าฉีดเข็มฉีดยาไปทำปลือก่อนเออเอาไปจุ่มน้ำร้อนครับจุ่มใจเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคครับ นายเตียงถ้าว่านายเตียงต้องการจะป้าตัดคนไข้ต้องเอามีดป้าตัดไปทำปลือก่อนเออจุ่มน้ำร้อนครับ จุ่มใจเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคครับ นายนู่นเหนื่อยกับผมรู้ไหมว่าพยาบาลนี่คำนึงถึงเรื่องไรมากที่สุดความสะอาดครับ ถ้าว่านายนู่นเหนื่อยเป็นพยาบาลผู้ชายต้องการที่จะนอนกับเมียต้องทำปลือก่อนเอาไก่ไปจุ่มน้ำร้อนครับ แต่มึงจุ่มใจเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคของลูกเอ้า นุกชิงคิดว่า เราก็ทดสอบสักนิดนะสมมติว่า เราโดนงูกัดอยู่ที่ตาตุ่มตำพลือนายโน่นอย เออถ้าว่าโดนงูกัดบริเวณตาตุ่มให้เอาเชือกรัดบริเวณน้องกับ เพื่อไม่ผิดงูวิ่งก้าวทู่ว่าใจอ่าใจได้ใจได้ใจได้นายเต็งครับถ้าว่าเราโดนงูกัดบริเวณน้องตำเพลือเอาเชือกรัดบริเวณหัวเข้ากับ ใจเพื่อไม่ผิดงูวิ่งก้าวทู่ว่าใจอ่าใจได้นายนู่นเหนื่อยกับผมถ้าว่าเราโดนงูกัดบริเวณหัวเข้าตำเพลือยืนเล่เจ้ยเจ้ยปล่อยให้ตายเองครับฮ่อ ใจ หน่วยได้ตายโอ่งว่าแต่ได้ใจมานี่ไอ้นู่นเหนื่อยมานี่มานี่มานี่ได้ตายจริงวะ ก้ามานี่ บ้าจริงตอบปลิดปลิดไอ้เหนื่อย หวัดดีครับ ล่วงควินไหมล่วงควินไหมควินไหม กูเล่เลยยวบยวบล่วงยวบยวบ มากินข้าวกับพี่ล่วงเหนื่อยไหมแต่ใจกินข้าวพี่ล่วงเหนื่อย เจอได้วะนายนู่นเหนื่อยครับ เจอนู่นเหนื่อยครับ มีความสามารถพิเศษอะไรบ้างทางนี้ผมเป็นนักร้องครับ อันนี้ร้องเพลงได้ร้องเพลงได้ครับ ร้องเพลงได้ก็ได้แต่ให้กูตกใจก็จะได้ไหมอ๋อได้ครับ ผมเป็นนักเต้นผมร้องเพลงนู้นกับแต่ใจ นักดนตรีก็กี่ซี่มาที่ ร้องเพลงไร เต้นต้องชอบแน่เพลงนี้เพลงอะไรความในใจของคนใกล้ตาย ให้ร้องเลยที่ พูดออกจากใจของคนใกล้ตาย ชาตินี้ไม่มีความหมายใครตายแล้วต้องกลายเป็นทุกข์ อาจารย์ทำจะไหน เจ้าใครแล้วมันไม่ยอมลุก นานแล้วไม่มีความสุข ตายผลแล้วไม่ยอมดุกดิก บอกอย่างไม่อายเสียดายนักหนา ยาโดบหรือไว้อากาหมดน้ำยาเมื่อมาเจอกิ๊ก อาจจะคลึงจะคลาว มันแล้วก็ไม่ยอมดิก ยาดองกินเป็นทิกทิก ไม่ยอมดุกดิกสักแต่ ลอง ไปพบละหมอนวดวัยรุ่น ดูหนังญี่ปุ่นตอนที่มันเอาอีเนต ไม่ดิกสักนิดไม่ยอมนะทอกก็สักเต็ด นายที่แหมเย็ด เม็ดและสภาพเลยเราได้ คำสารภาพของคนไก่ตาย ชาตินี้ไม่มีความหมายไก่ตายต้องมานั่งเหงาร้อยร้อยไก่ตายตาวอนเดือดร้อนแล้วไม่มีจางเจ้า เมียรักก็ต้องมาสวมเขาก็เพราะว่าเราไก่ตายร้อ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 ยชอบกูกาหัวใจกาหัวใจ แสดงว่าองค์ราชานี่ค่อยตายเออแน่นอนที่สุด ชอบชอบกูเพลงนี้ชอบชอบก้าวหัวใจไอ้นู่นเหนื่อยมึงเป็นเกลือกับกูมึงเป็นเปลือกับกู นี่เรื่องจริงงั้นจริงแหละ องค์ราชามาผิดคำสัญญาผิดคำพูดไปมึงเป็นเกลือกับกูกูตกใจมึงอ่า ร้อยอยู่ดีๆไอ้เหนื่อยเป็นเกลือกับองค์ราชาแล้วนกจริง หัวกาดหุ่นนี่องค์ราชานี่ก็ดีกว่า เออว่างๆไปเอามั่งนะนกรงว่าจุกนะไอ้เกลือนะเออ ไอ้เตะบ้านยังไล่ตัวนกรงว่าจุกยังไล่ตัวนะร้อยร้อยร้อยไอ้เกลือเหนื่อยไอ้เกลือเหนื่อย ร้อยร้อยร้อยไอ้เกลือราชาเกลือราชา ราชาครับ เปลือหน่อย ไปมั่งบ้านป้มนกรงยังไล่ตัวเหมือน ก็ไปกันหน่อยไอ้เกลือกูเต็มแล้วเอาลูกเอา จะมาเกลือกับนกกรงว่าจุกเปล่าลาวกูเออนี่มีความสามารถหลายคนมีความสามารถหลายคน อ่าได้ได้แต่ปะนั้นดูแลลูกสาวเรากันนะพาขึ้นเรือต่างพื้นต่างเพวันเนี้ยขึ้นเรือกันนะเกลือนะดูแลกันนะลูกสาวกูนะเออไม่ต้องห่วงดูแลเป็นอย่างดีเออตอนได้ใจไปเที่ยวต่างทะเลเจ็ดแปดวันนะนี่สั่งไว้เลยนะเจ้าว่าโบสู้ทำไมลูกสาวเราล้นทะเลหรือว่าได้รับอุบัติเหตุตกในทะเลโบสู้กูปราณหมดทุกคนเลย